น้องนิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องเก้าชนะจนนะครับเนาะครับมื้อนี้ผมมาอยู่บ้านบะระเวียงครับผมตำบลบึงพะไลอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับผมพื้นที่กสิติดต่อตำบลศรีสุขนะครับเด้อที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นน้องนิวครับผมน้องนิวก็ได้ติดต่อทางรายการมาเนาะครับเนาะว่าให้มาซอยเปิดราคาแหน่ว่าซั่นว่าครับเดี๋ยวสิให้น้องแนะนำตัวจักหน่อยนะครับเนาะน้องนิวแนะนำตัวเพิ่นนะครับ
ชื่อน้องนิวค่ะ อยู่บ้านบาละเวียง ตำบลบึงพะไล อำเภอแก่งสนามนางจ้ะ
จ้ะมีเบอร์โทรศัพท์บ่ของพ่อของผู้ใดก็ได้ของเรา
ของแม่จ้ะ
อ่ะบอกแหน่
ศูนย์เก้าสอง หนึ่งเจ็ดสองสอง สี่สองสองค่ะ
อายุเท่าใดแล้วตอนนี้
อายุสิบสามปีจ้ะ
สิบสามปีแล้วเรียนอยู่ไสเนาะ
เรียนเรียนอยู่บึงพะไลจ้ะ
โรงเรียนบึงพะไลเตี่ย
จ้ะ
ครับม.ใดก็
ม.ม.สองจ้ะ
ม.สองแล้วปกติผู้ใดเป็นคนเลี้ยงควายเนาะฝูงนี้
ก็เลี้ยงนำกันกับพ่อกับแม่จ้ะ
เลี้ยงนำกันกับพ่อกับแม่เนาะ
จ้ะ
ครับเจ้าของมีหน้าที่หยังบัดทีนี้
ก็ไปปล่อยไปนี่ล่ะจ้ะ เอาเข้าคอกซอยเพิ่นแล้วก็เบิ่งซอยเพิ่นจ้ะ
อ๋อพ่อพ่อแม่เลี้ยงมาแต่โดนไปควาย
ก็เห็นมาแต่น้อยเลยจ้ะ
เตี่ยก็คือเลี้ยงมาแต่น้อย
จ้ะ
เกิดมาก็เห็นพ่อเห็นเลยจังซี่บ่
จ้ะ
โอ้คิดว่ามันลำบากบ่เลี้ยงควาย
บ่จ้ะ
บ่เอาผู้อื่นเพิ่นคือว่าลำบากเด็กน้อยผู้อื่นคือบ่เห็นเลี้ยง
เลี้ยงควายก็สบายจ้ะ
สบายไปเลี้ยงจั่งใดเจ้าของเป็นเด็กน้อยไปเลี้ยงจั่งใด
ก็ปล่อยไปแล้วก็ไปล่ามแล้วก็ไปเบิ่งจ้ะ
บ่อยากไปเล่นกับหมู่กับพวกเขาเตี่ยไปบ่เจ้าของได้ไปบ่
บ่ค่อยจ้ะ บ่ค่อยได้ไป
อ๋อบ่ค่อยได้ไปเล่นกับเขาเนาะก็ส่วนมากก็สิช่วยงานบ้านงานพ่อแม่จั่งซี้เนาะเลี้ยงควายนี่เนาะ
จ้ะ ส่วนมากก็อยู่บ้าน
อืมบัดนี้มีความฝันจั่งใดอยากมีควายจั่งซี้อยากพัฒนาต่อ
พัฒ
พ่อต่อแม่บ่
อยากพัฒนาไปเรื่อยเรื่อยจ้ะ แบบอยากมีควายใหญ่คือเพิ่น
โอ้โหอยากมีควายใหญ่สายพัฒนาคือนำเฟซนำนี่เนาะ
จ้ะ
มีความรู้สึกจั่งใดกับอาชีพเลี้ยงควายนี่
มันก็บ่ได้เป็นอาชีพที่ต้อยต่ำจ้ะ เป็นอาชีพที่ออกจะดีด้วยซ้ำไปจ้ะ
อืมแล้วถ้าเราเลือกอาชีพเลี้ยงควายนี่เราสิเรียนไปนำได้บ่
ได้จ้ะ
ติเฮ็ดจั่งใดแบ่งเวลาจั่งใด
ก็ เราก็เบิ่ง สมมุติตอนเช้าไปจะไปโรงเรียนเราก็
อ่าเอาตื่นขึ้นเอาไล่จากตื่นขึ้น
อาตื่น ตื่นขึ้นก็ เราก็มาปล่อยควายจ้ะ แล้วก็ ปล่อยไว้แล้วก็ ให้พ่อกับแม่เบิ่งใส่น้ำไว้จ้ะ แล้วเลิกเรียนเรามาเราก็เอาเข้าคอกจ้ะ
จ้ะ การเรียนบ่เป็นอุปสรรคกับการเลี้ยงควายเนาะ
จ้ะ
ควบคู่กันไปได้
จ้ะ
บัดที่นี่เห็นช่องเก้าชนะจนอยู่ไสคือได้ติดต่อมาได้
เห็นแต่โดนแล้วจ้ะ เห็นแต่ถ่ายที่แรกแรกเลยจ้ะ
ก็ติดตามมาแต่แรกๆอยู่เนาะ
จ้ะ
อืมขอบคุณหลายๆเด้อบัดที่นี้ <laughs> เอฟ
จ้า
ซี อยู่ใกล้ๆนี่ตัวเนี้ย บัดนี้สิมีตัวใดเนี่ยแบ่งให้พี่น้องมีบ่
มีจ้ะ
ตัวนี้เปิดบ่
เปิดจ้ะ
เปิดเนาะ
จ้ะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนาะตัวนี้
สามปีกว่าจ้ะ
สามปีกว่าแต่เป็นแม่สาวเตี่ย
แม่สาวจ้ะ
อืมเนื้อหนังดีเลยเนาะแข้งขาใหญ่เลยเนาะ
จ้ะ
สูงเท่าไหร่ก่อนน้องนิว
สูงร้อยสามสิบหกจ้ะ
สูงร้อยสามสิบหกครับอ่างใหญ่ๆเด้อครับนี่ สูงร้อยสามสิบหกพร้อมผสม ขึ้นติดสัตว์จักเทียไป
ขึ้นอยู่จ้ะ
ขึ้นอยู่เนาะ
จ้ะ
นี่เด้อครับ มักสายบ้านๆเนาะมีเพิ่นผู้ใดมาให้ไว้บ่
ก็มีมาจีบแหน่อยู่จ้ะ
จีบแน่อยู่เพิ่นให้ราคาไว้บ่ล่ะ
จ้ะ บ่จ้ะ
บ่ บ่ทันให้ราคาเขาอยากได้เท่าใดห้องไว้เท่าใดเนี่ย
จ้ะ อยากได้แปดสิบจ้ะแปดสิบถ้วน
อยากได้แปดสิบเนาะแปดสิบส่วนนี่แหละเนาะ
จ้ะ
ไปพร้อมผสมเนาะ
จ้ะ
บ่ต้องเสียเวลาเด้อครับพี่น้องที่ ตามหาแม่แม่สาวแม่นาง พร้อมผสมไปฮอดก็เลือกพอให้ได้เลย อ่างก็ใหญ่ดีครับท้ายก็ ใหญ่ดีกระดูก กว้างดี มีตอนนี้มีน้องอยู่เนาะเขามีน้องเนาะ
มีอยู่จ้ะ
บ้านก็คืออยู่นี่ส่วนมากก็สิเป็นสายบ้านๆบ่ทันได้มีทับพอ
บ่จ้ะ
ดังๆเนาะ
ยัง ยังบ่ได้ศึกษาแน่แน่แต่ว่า
อืม น้องนิวก็ ตอนนี้กำลังสิศึกษาอยู่เนาะ
จ้ะ ก็ รู้แหน่แล้วจ้ะ ที่แรกก็บ่ได้รู้หยังดอกจ้ะ
เออเริ่มสิรู้ข้อมูลหลายขึ้นแล้ว ก็สิ เป็นผู้นำพ่อกับแม่พัฒนาต่อไปเนาะ
จ้ะ
ลูกสาวล่ะเขาเบิ่งเขาดีเขาบอกพ่อบอกแม่เขาพาเลี้ยงพาเบิ่งเนี่ย
โอเตีย
แต่กี้บ่รู้
โอ
แม่บ่รู้
้ อ๋อสมัยใหม่น้องสาวเริ่มลูกน้องนิวเริ่มเสียมาพัฒนาซอยเนาะ
พัฒนาซอยค่ะบ่รู้จะมาในน้ำเขาหนึ่งก็บ่ได้รู้ดอกว่าราคาควายเฮาอยู่เท่าใดก็สิพื้นบ้านผู้เฒ่าโบราณนั่นล่ะ
อ๋อครับก็คือ
จ้ะ
เรื่องของเรื่องก็คือน้องนิวนี่เป็นผู้จุดประกายให้พ่อกับแม่ว่าต้องพัฒนาแล้วเนาะ
จ้ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เขาไอ้บอกแม่แล้วว่าสิเอาไอ้หลอดมาผสม
อ๋อ
พ่อกับแม่บ่รู้ดอกมีแต่พื้นบ้านทับกันบ่รู้เรื่อง
ครับน้องเขาศึกษาจาก จากสื่อต่างๆที่มีให้เห็น
จ้ะ
ครับบวกกับความฝันใจที่มักอยู่แล้ว คันบ่มักก็สิเฮ็ดบ่ได้
บ่ได้คันบ่มีเขาแม่ก็เฮ็ดบ่ได้หลายปานนี้ดอก
ตัวนี้สูงเท่าใด
สูงร้อยสี่สิบจ้ะ
มีชื่อบอกบ่
ชื่อแม่ใหม่จ้ะ
แม่ใหม่เนาะ
จ้ะ
ใหม่มี ลูกผู้
ลูกผู้ลูกแรก
อืมเปิดพร้อมพร้อมลูกเลยเนาะ
จ้ะ
เปิดราคาพร้อมลูก มีผู้ใดมาให้ราคาไว้บ่
มีอยู่จ้ะ
ให้ไว้เท่าใดบุนี่
ให้ไว้สิบสองจ้ะ
ให้ไว้สิบสองเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็ ลูกน้อยท้องว่าง
จ้ะ
ครับคันพี่น้องได้ไปครับเตรียมหาพอ ดีๆ ไปพัฒนาต่อได้ครับนี่ถือว่าส่วนสูงนี่หายากครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ด หน้าตางามครับหน้าตาแข้งขาได้ส่วนสูง รู้สึกว่าสิสูงได้อีกครับเพราะเขาเพิ่ง ท้องสอง เพราะว่าขายาวช่วงโตยาวอ่างใหญ่ดี อ่างใหญ่ขาใหญ่ อนาคตไกลครับตัวนี้ อันนี้คือผมเมืองจากสภาพจริงนะครับเนาะพี่น้องก็มาเมืองมาเมืองตัวจริงครับคันสนใจอีหลีเงินในกระเป๋าเฮาพี่น้องก็ ต้องมาเมืองก่อนล่ะครับก่อนสิ ออกจากกระเป๋าเฮาเนาะ ครับ ผมเมืองเบื้องต้นก็คือถือว่าใช้ได้ครับ สำหรับตัว ราคาก็ช่วงนี้ก็กระแส แรงก็ถือว่าสมราคาครับสมราคาทุกตัวคือแม่หยังก่อนน้องนิว
ชื่อแม่น้อยจ้ะ
แม่หน่อยเนาะ
จ้ะ
แม่หน่อยพ่อแม่มาจากจากไสเกาะ
ก็บ้านบ้านเลยจ้ะ ใช้บ้านบ้าน
สายบ้านๆเลยเนาะ
จ้ะ
อืมแต่ว่าแข้งขาหน่วยการนี่ถือว่าใหญ่ครับพี่น้องน่าสิเป็นเราเก่าแก่ เก่าแก่เลยล่ะครับนี่มา แล้วก็ ด้านหน้านี่ถือว่าเอิกบักพร้าวก็ใหญ่ครับเขาก็ งามหน้า หน้าก็สวยครับ บ่เฒ่า แข้งขาใหญ่เล็บ กลมดีครับ เดี๋ยวสิพามาเมืองด้านข้างครับพี่น้องมาเมืองที่ด้านข้างก็ อ่างใหญ่ครับอ่างใหญ่หลังตรงดีเดี๋ยวมาเมืองด้านหลังก็คือ พี่น้องไล่มาจากแผ่นหลังเนาะครับเนาะแผ่นหลังตรงดี สันประคอข้อประเข็ง หลังประบูนี่ได้เนาะครับเนาะ มาเมืองกกหางก็ งามครับกกหางก็ใหญ่ดีอยู่ หางก็เป็นผู้ดี นมก็ซีเต้าครับนมซีเต้างาม แข้งขาใหญ่ อวัยวะเพศก็ถือว่าดีครับ ราคามีผู้มาให้ไว้แล้ว สองแสนนะครับเนาะสองแสน
จ้ะ สองแสน
อืม อ่าน้องนิวฝากท่านผู้ชมจักหน่อยเนี่ย
ก็ ลองเข้ามาเบิ่งจ้ะ
มาเมืองโตเนาะตัวจริงเนาะ
จ้ะ มาเบิ่งตัวจริง เข้ามาชม
อืมก็มีให้ชมสามแม่เนาะที่เปิดไว้เนาะ
จ้ะ
ชมสามแม่ น้องนิว ช่องเก้าชนะจนกะถือว่าดีใจและยินดีที่ได้มาซอย ซอยน้องนิวสานสานฝัน
จ้า
สานฝัน นับว่าเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเยาวชน ขออวยพรให้น้องนิว ประสบความสำเร็จในความฝัน มีควายตัวใหญ่ๆสายพัฒนาได้จูงยางเนาะ
จ้า
อืมจูงยางนี่แหละแถวบริเวณนี่แหละ อืมให้มีควายหลายๆแพร่ออกลูกหลายๆซอยพอพัฒนาเนาะ
จ้า
ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากมาอุดหนุน ควายแม่ทั้งหมดสามโคมนะครับ ที่น้องนิวมาเปิดไว้ ครับผม ราคาก็มาคุยกันนะครับเด้อ ที่เปิดไปก็เป็นเพียงราคาเบื้องต้น อาจสิมีลดหรือว่าจังใดกับพี่น้องก็เข้ามาเมืองโตจริงก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเก้าชนะจน และหากพี่น้องสนใจให้ไปโปรโมทคอก หรือว่าฟาร์ม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับก็ยินดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดี สำหรับพี่น้องทุกๆคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ